พฤติกรรมผู้บริโภคและการตัดสินใจในการสั่งซื้ออาหารและเครื่องดื่มผ่านระบบออนไลน์ อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี พฤติกรรมผู้บริโภควัย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี กลุ่มวัยเรียนหรือทำงานตอนต้น โดยผู้หญิงมักนิยมใช้สินค้าตามเพื่อนและกระแสสังคม โดยมักแสวงหาสิ่งแปลกใหม่เสมอ เพราะได้รับอิทธิพลมาจากโซเชียลมีเดียกลุ่มผู้ชายมักใช้สินค้าตามความเคยชิน โดยสินค้าส่วนใหญ่คนรอบข้างเป็นผู้จัดหาให้ เน้นความสะดวกและซื้อง่ายเป็นสำคัญ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช หนึ่ง คือกำหนดข้อมูลทั่วไป เช่น เพศ อาชีพ สอง What คือสิ่งที่แบรนด์จะสามารถดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้ คืออาหาร เครื่องดื่ม และการบริการ สาม Where ลูกค้าสามารถใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน เช่น Foodpanda ไลน์ แมน Grab สี่ When ลูกค้าจะใช้งานสินค้าหรือการบริการของเราได้ทุกช่วงเวลา ห้า Why การทำให้แบรนด์มีเอกลักษณ์และมีการบริการที่ตรงกับความต้องการ คือ หนึ่ง โปรโมชั่นและราคา สอง มาตรฐานการให้บริการของพนักงาน สาม ความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน สี่ มีร้านค้าและอาหารให้เลือกหลากหลาย หก การสื่อสารให้ตรงกับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจซื้อที่แท้จริง คือ หนึ่ง ความเคยชิน สอง นักรีวิวอาหารและพรีเซนเตอร์ สาม ชื่อเสียงของร้านอาหาร สี่ คำแนะนำจากเพื่อน คนรู้จักและการโฆษณา ห้า ร้านค้าที่เข้าร่วมในแต่ละแอปพลิเคชัน หก คะแนนความพึงพอใจของร้านค้าในแอปพลิเคชัน เจ็ด How ก่อนการตัดสินใจซื้อลูกค้าคิดอะไร หนึ่ง ผู้ซื้อต้องการอาหารและเครื่องดื่ม สอง ค้นหาข้อมูล ใช้แอปพลิเคชันจากความเคยชิน โปรโมชั่น อินฟลูเอนเซอร์ สื่อโฆษณาต่างๆ สาม เปรียบเทียบโปรโมชั่น แอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย บริการของพนักงานส่งอาหาร คุณภาพของอาหารและบรรจุภัณฑ์ สี่ ร้านค้าที่ต้องการ ประเภทอาหารและเครื่องดื่ม ระยะเวลาในการจัดส่ง วิธีการชำระเงินที่สะดวกและหลายช่องทาง ห้า การประเมินหลังการซื้อ ความพึงพอใจของลูกค้าในสินค้าและบริการ ปัจจุบันทำอย่างไร ลูกค้าใช้บริการสั่งซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่ต้องการผ่านแอปพลิเคชัน ลูกค้าต้องการอะไร สะดวกรวดเร็ว มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย โปรโมชั่น ชำระเงินได้หลายช่องทาง อัตราค่าจัดส่งไม่สูง ความน่าเชื่อถือของแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันใช้งานง่าย จี พี เอส มีความแม่นยำ สามารถเข้าถึงข้อมูลอาหารและเครื่องดื่มได้ง่าย ความถูกต้องและความครบถ้วนของอาหารและเครื่องดื่ม ความสดใหม่ของอาหารและเครื่องดื่ม ความสมบูรณ์ของบรรจุภัณฑ์ การคืนเงิน การตรวจสอบของระบบหลังบ้าน จะตอบสนองอย่างไร หนึ่ง บริหารจัดการเพื่อการขนส่งให้รวดเร็ว สอง ควบคุมอุณหภูมิอาหารและเครื่องดื่ม สาม มีช่องทางชำระเงินหลายช่องทาง สี่ จัดโปรโมชั่น ห้า ใช้เวลารวดเร็วในการตรวจสอบข้อผิดพลาด หรือการเคลมสินค้า หก พัฒนาระบบให้ใช้งานและเข้าถึงง่าย เจ็ด สามารถเทียบราคาอาหารประเภทเดียวกันในแอปพลิเคชัน แปด เพิ่มจำนวนของพนักงานส่งอาหาร จะดำเนินการอย่างไร ภายในองค์กร หนึ่ง เพิ่มจำนวนของพนักงานส่งอาหาร สอง ทำข้อตกลงกับร้านค้า เพื่อกำหนดมาตรฐานคุณภาพ สาม จัดหาร้านอาหารใหม่เข้าระบบ สี่ ทำข้อตกลงกับสถาบันการเงินต่างๆ ห้า กำหนด เค พี ไอ พนักงานเพื่อรักษาคุณภาพและมาตรฐาน หก พัฒนาแอปพลิเคชันให้ทันสมัยใช้งานง่าย ภายนอกองค์กร หนึ่ง จัดโปรโมชั่น สอง ทำโฆษณาในสื่อต่างๆ สาม ทำรีวิวร้านอาหารที่มีระดับ เพื่อเพิ่มการแข่งขันในตัวผู้ขาย สี่ การตรวจสอบข้อผิดพลาดหรือการเคลมสินค้า จะยั่งยืนอย่างไร หนึ่ง กล่องไฟฟ้าควบคุมอุณหภูมิ ปรับร้อนหรือเย็น เพื่อควบคุมอุณหภูมิของสินค้า สอง ลูกค้าสามารถเลือกสินค้าได้เองจากกล้องที่ติดอยู่ที่พนักงาน ทำเหมือนลูกค้าเดินซื้อเอง สาม ติดต่อกลุ่มผู้ค้าที่จำหน่ายของสดให้เข้าร่วมจำหน่ายในแอปพลิเคชัน สี่ รถทานอาหารเคลื่อนที่ ลูกค้าสามารถเลือกประเภทอาหาร ร้านอาหาร เวลาสถานที่ที่ต้องการ และขนาดรถได้โดยการขับรถชมเมือง ห้า มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สมัครสมาชิก หก การชดเชยค่าเสียหายเป็นเงินสด ในกรณีลูกค้าชำระเงินก่อนได้รับอาหารและเครื่องดื่ม เจ็ด พัฒนาแอปพลิเคชันให้สั่งการได้ด้วยเสียง